ขันที่แตกแบบนี้นะคะ เป็นได้ก็คือ ของเก่าหรือไม่ก็ทิ้งแค่นั้นนะคะนำมาทำอะไรไม่ได้อีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ยายแมวจะนำขันแตกใบนี้นะคะ กลับมาซ่อมนะคะ ให้ใช้งานได้แบบเดิมนะคะ วิธีการมีดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ หลังจากที่เราเจอขันแตกหรือว่าขันภายในบ้านของเรา เราทำแตกเองนะคะ แต่เกิดความเสียดายไม่อยากที่จะเสียเงินเสียทองไปซื้อใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีการซ่อมขันกันนะคะ ซ่อมแบบง่ายๆนะคะ ด้วยวัสดุที่พอมีอยู่ในบ้านนะคะ วัสดุที่ว่านั้นนั่นก็คือ โฟมค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้โฟมนะคะ เป็นตัวทำหรือว่าเป็นตัวซ่อมขันใบนี้นะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกาวร้อนค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้2ตัวนี้นะคะ ในการซ่อมขันนะคะ ที่แตกแบบนี้นะคะ แตกเยอะนะคะเพื่อนๆ แตกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาซ่อมกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะจัดระเบียบขันก่อนนะคะ ที่แตกนะคะกบกันให้สนิทแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำโฟมนะคะ ชิ้นบางๆนะคะ แปะไปบริเวณรอยรั่วนะคะ หรือรอยแตกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปแปะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำกาวร้อนหยดลงไปบนโฟมนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็จะค่อยๆนะคะ เอาโฟมแปะแล้วก็หยอดไปด้วยกาวนะคะ แล้วก็ใช้วัสดุนะคะ ค่อยๆกดลงไปนะคะเพื่อนๆทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆทำจนสุดแผลนะคะเพื่อนๆ แผลของขันนะคะ ไม่ใช่แผลของเราค่ะ เพื่อนๆใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดพลาดกาวติดมือหรือว่าโดนมือนะคะ จะทำให้ติดกับมือ แล้วก็ถ้าพลาดเอามือไป ติดกันนะคะ ก็จะติดกันไม่ออกนะคะเพื่อนๆ แต่ยายแมวมีเคล็ดลับนะคะ ในการแก้ไขนะคะ กาวร้อนติดมือนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปยายแมวได้นะคะ ถ้าเกิดปัญหาหรือว่าเจอปัญหานะคะเพื่อนๆค่ะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆกดลงไปแบบนี้เลยค่ะ หยอดไปด้วยกดไปด้วยนะคะ ค่ะหลังจากที่เรายาจนเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หรือว่าติดโฟมกับกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้เขาเซ็ตตัวสักพักหรือว่าแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองตักน้ำกันนะคะว่าขันที่เราซ่อมนะคะ จะรั่วหรือเปล่านะคะ แต่รับรองนะคะ ใช้งานได้ 100% ไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองตักน้ำดูนะคะใบนี้นะคะจะเป็นใบที่เราซ่อมนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะตักน้ำดูนะคะว่าเป็นยังไง เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ขันที่แตกที่รั่วนะคะ หายไปปิดทิ้งนะคะ นี่ไม่ใช่น้ำหยดจากขันรั่วหรือขันแตกนะคะ เป็นน้ำหยดที่เราจุ่มขันลงไปนะคะ ใช้งานได้ดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะ ในการซ่อมขันง่ายๆแบบนี้นะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขันแตกขันรั่วนะคะ ซ่อมแบบนี้ก็จะหมดปัญหานะคะ